ค่ะก็รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรนันท์วีรกุลนะคะก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองวิชาการนะคะของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็เป็นช่องทางที่สื่อสารนะคะของฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์นะคะช่องนี้เนี่ยก็จะมีความรู้หลากหลายนะคะจาก บุคลากรหลากหลายด้วยนะคะเนาะส่วนแรกก็คืออาจจะเป็นส่วนของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็อาจจะมีมาแนะนำหลักสูตรนะคะของคณะแพทย์อาจจะมีมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆการปฏิบัติตัวแล้วก็อาจจะมีส่วนของนิสิตด้วยนะคะนิสิตอาจจะมีมาให้ความรู้ว่าวิธีการที่จะเรียนแพทย์เนี่ยทำอย่างไรมีแนวทางอย่างไรนะคะทั้งเป็นกิจกรรมในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็เป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรนะคะเพื่อสื่อสารให้ประชาชนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยทราบว่าคณะแพทย์ของเรามีการเรียนการสอนอย่างไรนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ก็คณะแพทยศาสตร์มหาลัยนเรศวรนะคะก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมนะคะปี 2537 ปี 2567 เนี่ยก็จะครบ 30 ปีละเราก็จะมีการจัดงานครบรอบ 30 ปีนะคะที่เราเรียกว่าเป็น Health Expo นะคะของปี 2567 นะคะก็คือในโอกาสครบรอบ 30 ปีคณะแพทย์ค่ะ หลังจากที่เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 37 นะคะในปี 38 เนี่ยเราก็ได้รับนิสิตรุ่นแรกนะคะก็ณปัจจุบันนี้เรามีบัณฑิตที่จะรับปริญญาเนี่ยก็จะเป็นบัณฑิตรุ่นที่ 23 แล้วค่ะ ก็หลักสูตรของคณะแพทย์นะคะอย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะว่าเราได้เตรียมหลักสูตรค่ะแล้วก็ได้รับนิสิตแพทย์รุ่นแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2538 ตั้งแต่ปี 38 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงหลักสูตรเรื่อยมาซึ่งหลักสูตรของเราณปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มุ่งผลลัพธ์การเรียนรู้เป็นหลักคือหมายความว่าเราต้องการให้บัณฑิตแพทย์เป็นอย่างไรเราก็มีการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การประเมินผลให้สอดคล้องกับคุณสมบัติของบัณฑิตที่เราต้องการค่ะ ก็สำหรับหลักสูตรของคณะแพทย์นะคะโดยเฉพาะหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเราแบ่งการเรียนเป็น3ระยะด้วยกันนะคะโดยที่ระยะที่1เนี่ยเป็นการเรียนรายวิชาศึกษาทั่วไป ซึ่งมุ่งเน้นให้นิสิตแพทย์เนี่ยได้มีความรู้หลากหลายนะคะแล้วก็ได้ไปเจอนิสิต ของคณะอื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์นะคะแล้วก็การสื่อสารกันโดยรายวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆหลากหลายกลุ่มด้วยกันนะคะคืออย่างเช่นกลุ่มในเรื่องของภาษากลุ่มในเรื่องของสังคมนะคะกลุ่มในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะแล้วก็อื่นๆตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะนอกจากนั้นเนี่ย ยังมีรายวิชาของคณะแพทย์นะคะลงไปเรียนในปี1ด้วยนะคะเพื่อให้นิสิตเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคณะแพทย์มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการเรียนในระยะที่2นะคะก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับในระยะของปรีคลินิกนะคะก็จะเรียนในชั้นปีที่2แล้วก็ปีที่3นะคะสำหรับปีที่2เนี่ยจะเป็นการเรียนภาวะปกติของร่างกายมนุษย์นะคะแล้วก็ในชั้นปีที่3เนี่ยจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับภาวะที่ผิดปกติของร่างกายมนุษย์ในการเรียนในช่วงชั้นนี้เนี่ยเราจะเรียนเป็นระบบเช่นระบบประสาทระบบหัวใจนะคะระบบหายใจแล้วก็ระบบทางเดินอาหารแล้วก็ในแต่ละระบบเนี่ยเราก็จะมีอาการบูรณาการเอาหัวข้อต่างๆนะคะมาสอนรวมกันนะคะเช่นในระบบหายใจเนี่ยก็จะมีการบูรณาการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของรายวิชาคัพภวิทยานะคะกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาเอามาไว้ในระบบหายใจนะคะเพื่อให้นิสิตเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีรายวิชาที่มีอาจารย์นะคะในชั้นคลินิกยกตัวอย่างเคสนะคะกรณีตัวอย่างให้นิสิตชั้นปีนี้เนี่ยเอามาศึกษานะคะเพื่อจะเชื่อมโยงกับในชั้นคลินิกว่าการเรียนในชั้นปรีคลินิกเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชั้นคลินิกได้ด้วย ในระยะที่3นะคะเราเรียกว่าเป็นระดับชั้นคลินิกนะคะในระดับชั้นคลินิกเนี่ยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เราจะกระจายไปหลายศูนย์แพทย์เลยนะคะเราจะกระจายไปทั้งหมด5ศูนย์แพทย์แล้วก็ถ้ารวมโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยอีก1แห่งก็จะเป็นทั้งหมด6แห่ง โดยที่5ศูนย์แพทย์เนี่ยเราจะไปที่1นะคะคือโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะอันที่2คือโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะอันที่3คือโรงพยาบาลแพร่นะคะ4โรงพยาบาลพิจิตรนะคะแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะจังหวัดตาก ถึงแม้ว่าการเรียนการสอนเนี่ยเรากระจายไปหลายแห่งนะคะมีทั้งหมด6แห่งด้วยกันนะคะเราก็จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การวัดประเมินผลเนี่ยให้สอดคล้องกันนะคะเพราะว่า จุดศูนย์รวมเนี่ยก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจะเป็นแม่ข่ายนะคะแล้วก็กระจายการเรียนการสอนแล้วก็การประเมินผลไปยังแห่งต่างๆค่ะ